วาวา เอา โอ้ยเอาครับ นอนคว่ำไม่ชอบหนูไม่ชอบนอนคว่ำ หนูจะพลิก <laughs> จะคานเหรอลูกไหวไหมเนี่ย หน้าแดงแล้วอ่ะ ไหวไหม โอ้โห โอ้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  ขาลอยขาลอย โอ้โห พ่อทรมานลูกไปหน่อยไหมโอ้พลิกไปด้านนู้นแล้ว โอ้ยเก่งมากลูก โอ้โห เหลือเชื่อทำไปได้